สวัสดีครับคุณผู้ชมครับได้เวลาพิสูจน์ความจริงกับผมบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ ทุกคืนวันพฤหัสบดีทางช่อง สาม เอส ดี ช่อง ยี่สิบแปด มาร่วมกันค้นหาแง่มุมที่แตกต่างเพราะความจริงมีหลายด้านชีวิตมีหลายมุมผมและทีมงานจะเดินหน้าหาคำตอบในเรื่องราวที่น่าสนใจมานำเสนอ เช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหว และสื่อสารกับผมและทีมงานได้ทาง ไอ ดี ไลน์ แอดบิน สาม เอส ดี ช่องทางนี้จะทำให้เราได้สื่อสารถึงกันได้ครับรายการพิสูจน์ความจริงคืนนี้นะครับยังมีเรื่องราวที่เข้มข้น และประเด็นร้อนที่สังคมกำลังให้ความสนใจโดยเฉพาะเหตุการณ์ประหลาดครับถ่ายภาพติดวิญญาณคนหัวขาดขับรถมอเตอร์ไซค์ที่ยังรอพิสูจน์ข้อเท็จจริงรวมไปถึงการประมวลภาพความประทับใจที่ผมและเจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูไปจัดกิจกรรมมอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆนักเรียนตามแนวชายแดนอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ก่อนอื่นนะครับไปชมตัวอย่างของคืนนี้กันก่อนนะครับ
ชาวบ้านเชิญร่างทรงทำพิธีสื่อวิญญาณ สุสานเผานั่งยาง หวั่นอาถรรพ์วิญญาณเฮี้ยน พิสูจน์ภาพถ่ายหลอน คนหัวขาดขับมอเตอร์ไซค์กลางวันแสกๆ ชีวิตที่น่าสงสาร ช่วยหนุ่มป่วยมะเร็งร้ายที่ลำคอ กับบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์
เริ่มต้นพิสูจน์เรื่องจริงนะครับกับเรื่องราวอาถรรพ์สุสานเผานั่งยางป่าสงวนแห่งชาติป่ากุดจับอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี ที่ชาวบ้านเรียกติดปากกันว่า ป่าช้าคนเป็น ขณะนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังสืบค้นไขปริศนาที่มาของกองกระดูกมนุษย์จำนวน ยี่สิบสาม กองที่ถูกอุ้มมาฆ่าเผานั่งยางในผืนป่าแห่งนี้สุสานเผานั่งยางถือว่าเป็นจุดผีตายโหงชาวบ้านเชื่อว่าวิญญาณยังคงวนเวียนอยู่เพราะไม่สามารถไปผุดไปเกิดได้ จึงมีการทำพิธีสื่อวิญญาณขึ้น เมื่อคืนวันพระใหญ่ที่ผ่านมา ทางทีมงานได้ติดตามไปร่วมพิธีในครั้งนี้ ไปติดตามเรื่องนี้พร้อมๆกันเลยครับ
สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power
เวลาทำการผมถอดจิตผมออกเบิดเดะ หยังก็สิมาเฮ็ดผมบ่ได้ เพราะว่าจิตมันบ่ได้อยู่ในตัวผม มีตั้งแต่ภูมิครับ ที่สิเข้ามาสิง
ร่างทรงหรือหมอธรรมถือฤกษ์วันพระใหญ่ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกในคืนพระจันทร์เต็มดวงทำพิธีถอดจิตออกจากร่างไปสิงบนก้านธูปที่ปักเป็นมณฑลประลำพิธี นี่คือจุดเริ่มต้นของพิธีสื่อสารทางจิตไปยังดวงวิญญาณที่ถูกฆ่าเผานั่งยางบริเวณป่ากุจับหรือที่ชาวบ้านเรียกกันจนติดปากว่าป่าช้าคนเป็นในตำบลหนองแวงอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี
สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
แต่ระหว่างที่ร่างทรงกำลังสื่อสารกับดวงวิญญาณไม่น่าเชื่อว่าท้องฟ้ากลับมืดคลึ้มหลังมีเมฆบดบังแสงสว่างจากดวงจันทร์สลับกับแรงลมคล้ายกับมีอาเพศเกิดขึ้น ทำเอาชาวบ้านที่เข้าร่วมในพิธีต่างแสดงอาการหวาดกลัว
Yeah.
ข้อยได้ยินเสียงเรียกจะได้ยินอยู่บ่
อืม
เออได้ยินอยู่นั่นน่ะแต่ว่าเสียงหัวนี่มิดจริงๆค่ะบ่รู้เรื่อง ได้ยินเสียงหัวบ่นะ ได้ยินเสียงหยัง
บ่เป็นไรดอก
อืมจังว่านั่นแหละ
เพิ่นบ่ให้เป็นหยัง
เออเราบ่ได้มาลบหลู่เพิ่นเนาะ
พิธีถอดจิตสื่อวิญญาณใช้เวลาสั้นๆไม่ถึงสามสิบนาทีแต่ชาวบ้านที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้กลับรู้สึกว่ามันใช้เวลายาวนานหลายชั่วโมง หลังพิธีกรรมเสร็จสิ้นลงหมอธรรมผู้ประกอบพิธีบอกกับทีมงานพิสูจน์ความจริงว่า ในบริเวณนี้ มีผู้คุมดวงวิญญาณสามตนนำดวงวิญญาณนับร้อยดวงมาปรากฏกายรอบๆประลัมพิธีแต่คนทั่วไปไม่สามารถมองเห็นได้ ครับ
ผู้ลางคนก็ได้ยินเสียง ผู้ลางคนก็บ่ได้ยินเสียงเนาะ
ครับ
อันนี้ก็อยู่กับจิตของเรา
ครับ
นะครับ อยู่กับดวงอยู่จิตของเราบ่แม่นว่าโอ้ มันมาสิเห็นโลดบ่แม่นครับ อันนี้เขาเป็นจิตที่ละเอียดอ่อน
ครับ
บ่มีไผปลดปล่อยให้ได้ครับ นอกจาก ดวงวิญญาณนั้น สิหลุดพ้นบ่วงกรรมเท่านั้น
ครับ
แล้วเพิ่นก็บ่ได้ยับยั้งไว้ว่าให้มึงอยู่นี่ เพิ่นบ่ได้ว่าครับ
ครับ
เบิดกรรมเบิดเวรแล้วก็คือไป
พิธีสื่อวิญญาณเป็นความประสงค์ร่วมกันของชาวบ้านในพื้นที่ที่ต้องการสัมผัสถึงความต้องการของดวงวิญญาณที่สถิตอยู่ณจุดฆ่าเผานั่งยางเพื่อจะได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้อีกครั้ง ตำนานทุ่งสังหารหรือที่ชาวบ้านเรียกกันจนติดปากว่าป่าช้าคนเป็นจึงยังเป็นเรื่องเล่าขานมาหลายยุคหลายสมัยถึงอาถรรพ์จุดฆ่าเผานั่งยางที่ไม่มีใครกล้าลบหลู่ ในช่วงหน้าฝนของทุกปีครับผืนป่าแห่งนี้จะคงความอุดมสมบูรณ์มีเห็ดออกเป็นจำนวนมากชาวบ้านน้อยคนครับที่จะกล้าเข้ามาเก็บเห็ดหาของป่าบริเวณนี้เนื่องจากเกรงกลัวอาถรรพ์ป่าช้าคนเป็น หากต้องการเข้ามาหากินครับจะต้องมีการยกมือบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางทุกครั้ง เรื่องเล่าถึงความเฮี้ยนของป่าช้าคนเป็นบอกเล่ากันปากต่อปากว่าเมื่อใดที่มีเสียงปืนดังขึ้นในผืนป่า หรือมีกลุ่มควันลอยขึ้นเต็มท้องฟ้านั่นแสดงว่าจะมีศพที่เหลือเพียงแค่เถ้าถ่านเพิ่มจำนวนขึ้นอีก
ไทบ้านเฮาเอิ้นว่าป่าช้าคนเป็น
ครับเป็นหยัง
ไปเก็บเห็ดป่าช้าคนเป็นเพราะว่าคนบ่ไข้บ่หนาวแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เอาคนจนเป็นมาฆ่าถิ่มนะ
บอกเป็นเสียงผู้หญิงบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วย
ครับ
ครับแล้วก็วิ่งวิ่งเข้าไปหาแกที่อยู่ จุดตรงนั่งเผานั่งยางเลย
ครับ
แกส่องไฟดูไม่มีใครแกก็ลุกขึ้นได้ก็วิ่ง เข้าหมู่บ้านเลย
ก็ได้ยินแต่เพิ่นว่าแต่ว่าบ่พ้อจักเที่ยเพิ่นว่ามัน เฮ็ดกันกกไม้ใส่วาจั่งซี้
เขาออกมาแล้วเอามึงมาพี่แต่หึงว่าซั่นโอ้ยกูมาแต่โดนแล้วว่าซั่นผู้ใดถามกูซั่นนะว่าซั่น
อืม
จากแล้วว่าซั่นเขาว่า ลอกเขา <laughs> เขาจนว่าไข่ตั้งโดนนี่ล่ะยังว่า
ศพที่ถูกฆาตกรรมตามความเชื่อทางไสยศาสตร์ถือว่าเป็นการตายโหงวิญญาณจะสิงสถิตอยู่ในจุดนั้นๆไปจนกว่าจะสิ้นอายุขัย
คันมีบุญกุศลที่ได้เคยสร้างคุณงามความดี ไว้ก็จะได้ไปสู่สุคติก็จะได้ไปเกิดในสวรรค์ไปจังซั่นล่ะ
อืม
อืม คันเฮ็ดสร้างความชั่วก็สิลงอเวจีนรกนั่นแหล้ว ในทางพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าเพิ่นว่าไว้จังซั่นเด้ในคำสอนเพิ่น อืม ข้าบ่ทันได้ไปเกิดขันห่วง ทรัพย์สินเงินทองห่วงยังมีอาฆาตมาดหมางก็บ่ไปเกิดแล้วไปเกิดบ่ได้ก็วนเวียนอยู่หั่นล่ะ
พิธีกรรมของชาวบ้านเพียงเพื่อต้องการตัดกงกรรมกงเกวียนไม่ให้มีการจองเวรจองกรรมกันไปไม่มีที่สิ้นสุด ขณะที่การไขปริศนาการตายในแต่ละคดีก็ยังเดินหน้าสืบสวนกันต่อไปเพราะหลายคดียังอยู่ในความเคลือบแคลงสงสัยว่าใครถูกอุ้มฆ่าและหายสาบสูญอยู่ในป่าช้าคนเป็นแห่งนี้
คุณผู้ชมครับความเชื่อของชาวพุทธนะครับเชื่อว่าเมื่อเราทิ้งร่างทิ้งสังขารตายไป สิ่งที่จะติดตัวเราไปด้วยมีอยู่สองอย่าง คือบุญหรือบาป เพราะฉะนั้นแล้วคนที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ก็กรุณาสะสมคุณงามความดีติดตัวไว้ให้มากๆนะครับ กลับมาพิสูจน์เรื่องจริงกันต่อนะครับ กับเรื่องราวที่ชวนขนลุกนะครับและถูกพูดถึงไปทั้งจังหวัดสุราษฎร์ธานี เมื่อมีการเผยภาพถ่ายชาวบ้านขับขี่รถจักรยานยนต์ในสภาพไม่มีหัว บนท้องถนนในกลางวันแสกๆจนเกิดเสียงล่ำลืออย่างหนาหูว่าเป็นภาพถ่ายติดวิญญาณ ทีมงานพิสูจน์ความจริงครับได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อมูลที่แท้จริงแล้ว เพื่อไขปริศนาว่าภาพถ่ายชายหัวขาดคนนั้น แท้จริงแล้ว มันเกิดขึ้นเพราะอะไร เราติดตามเรื่องนี้พร้อมๆกันเลยครับ
หัวคนมันไม่มีแล้ว
ไม่มีแม้กระทั่งเงาไง
ภาพของชายผิวคล้ำ ร่างกายกำยำ กำลังขับมอเตอร์ไซค์บนท้องถนนกลางวันแสกๆ ในสภาพหัวขาด ไม่มีเงาหัว กำลังกลายเป็นที่สนใจ และพูดถึงในกลุ่มสังคมออนไลน์ หลังมีการแชร์ภาพนี้ผ่านโลกโซเชียลอย่างแพร่หลาย ว่านี่เป็นภาพหลอนคนหัวขาด และชวนให้ผู้คนต่างค้นหาคำตอบถึงที่มาที่ไปของคนในภาพปริศนาอันน่าสะพรึงกลัวนี้ ว่าชายคนนี้เป็นใคร เป็นผีหรือคน และเหตุใดเขาจึงปรากฏร่างกายที่ไม่มีหัวกลางวันแสกๆเช่นนี้ได้ เพื่อไขปริศนาของภาพหลอนคนที่จะอธิบายเรื่องนี้ได้อันดับแรกคือผู้ที่ถ่ายภาพนี้นั่นคือนายวราวุธเอกประยูรอายุสามสิบเจ็ดปีชาวอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี เขาได้นำภาพถ่ายชายหัวขาดจากกล้องโทรศัพท์มือถือมาให้ทีมงานพิสูจน์ความจริงดูต้นฉบับชัดๆเพื่อไขข้อข้องใจว่าเป็นภาพที่ไม่ได้ผ่านการตัดต่อภาพให้คนกลายเป็นผีหัวขาด ช่วงสายของวันที่แปดพฤษภาคมที่ผ่านมาเป็นจังหวะที่นายวราวุธบอกว่าเขายกโทรศัพท์มือถือถ่ายภาพถนนที่พังเป็นหลุมเป็นบ่อมีน้ำท่วมขังที่ข้างร้านค้าของเขาเองเพื่อจะนำไปร้องเรียนต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แต่เมื่อนำภาพมาดูชัดๆสิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจคือมีภาพชาวบ้านขับรถมอเตอร์ไซค์ติดมาด้วยและที่ต้องตกตะลึงกับสิ่งที่เห็นคือชายคนนั้นอยู่ในสภาพหัวขาด
แล้วตอนที่เราถ่ายเนี่ยเราเห็นมอเตอร์ไซค์คันนี้ไหม
ในความคิดคือไม่ ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าแต่ไม่ได้สังเกตนะ แต่เหมือนกับไม่เห็นแต่ไม่ได้สังเกตแต่แต่แต่นี่คือไม่ได้ยืนยันว่าไม่มีนะ
แล้วเราพอพอเรามาเห็นภาพเนี่ย เรา
ก็ตกใจนิดนึงก็ก็อึ้งไปนิดนึงว่า มัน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 เกิดจากอะไรก็พยายามซูมดูภาพไงว่าว่าผิดพลาดจากกล้องหรือเปล่า นะครับ แต่ก็พอดูไปดูมามันมันมันไม่มีไม่มีไม่มีแม้กระทั่งเงาไง ซ้ายขวาก็ไม่มีอะไรเงี้ย
ทีมงานจึงได้นำภาพนี้ลงพื้นที่ตรวจสอบจนกระทั่งทราบว่ามอเตอร์ไซคันนี้เป็นของชาวบ้านในพื้นที่อำเภอกาญจนดิษฐ์และญาติพี่น้องต่างยืนยันว่าชายหนุ่มที่ถอดเสื้อคนนี้เขายังมีชีวิตอยู่จริงแต่เขาไม่ขอออกมาแสดงความเห็นในเรื่องนี้เพราะได้ทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาชีวิตไปแล้วหลังต้องกลายเป็นข่าวครึกโครม เพื่อยืนยันความชัดเจนให้ความจริงปรากฏมากขึ้นทีมงานพิสูจน์ความจริงได้นำภาพนี้ไปให้ผู้เชี่ยวชาญด้านการถ่ายภาพซึ่งเป็นอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีได้ตรวจสอบอย่างละเอียดก็ได้รับการยืนยันว่าภาพนี้ไม่ได้ถูกตัดต่อเพราะมีองค์ประกอบของภาพและอัตราส่วนของภาพอยู่ครบถ้วนแต่มีเพียงบางจุดที่พบความผิดเพี้ยนบ้าง
อย่างเช่นว่าตำแหน่ง ระดับแนวแนวของเสา เสาไฟฟ้านะหรือว่าของของแนวบ้านที่เป็นเปอร์เป็นภาพภาพ perspective เนี่ยมันก็ยังยังโอเคอยู่ก็คือมันไม่ได้บิดเบี้ยวอะไรที่ว่าผิดไปจากหลักความจริงนะมันก็ดูแล้วเหมือนกับเหมือนกับที่ตาเราเห็นนะมันก็ก็ใกล้เคียงกับมุมที่ที่ตารับได้ แต่แต่ถ้าที่ดูแล้วก็อาจจะมีที่ที่บังหัวตรงนี้อยู่นิดเนี่ยมันก็เป็นผมไม่แน่ใจว่าเป็นเป็นม่านเป็นเป็นประตูอะไรหรือเปล่าว่ามันก็มาเข้ามาแทรกอยู่ตรงนั้นพอดี
ขณะที่ข้อมูลอีกด้านของอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ระบุใน Facebook ส่วนตัวถึงภาพถ่ายนี้ว่าอาจเกิดจากความผิดพลาดของโปรแกรมถ่ายภาพพาโนรามาในระบบกล้องมือถือสมาร์ทโฟนเพราะพบความผิดเพี้ยนของภาพที่เหลื่อมกันเป็นระนาบยาวและเคยพบความผิดปกติจากโปรแกรมลักษณะนี้มาแล้วหลายครั้ง แต่ไม่ว่าจะมีมุมมองใดเกิดขึ้นภาพคนหัวขาดก็ได้กลายเป็นภาพสุดหลอนที่ทำให้หลายคนขนลุกไปตามๆกันเพราะเมื่อเกิดปรากฏการณ์เรื่องสิ่งลี้ลับเกิดขึ้นสังคมก็ให้ความสนใจกับเรื่องนี้ทุกครั้งทั้งที่บางเหตุการณ์สามารถพิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์แต่ก็มีบางกลุ่มยังเชื่อว่านี่อาจเป็นลางบอกเหตุร้ายล่วงหน้าหรือไม่ก็ลางบอกเหตุไปถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องกับภาพที่ปรากฏขึ้นก็เป็นได้
คุณผู้ชมครับทั้งสองเรื่องราวที่นำมาเสนอ ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล อย่างเช่นเรื่องภาพถ่ายติดวิญญาณที่มักปรากฏเป็นข่าวเห็นบ่อยครั้ง ผู้ที่เชี่ยวชาญการถ่ายภาพ ออกมาอธิบายตามหลักวิทยาศาสตร์ว่า บางภาพเกิดจากการหักเหของแสงบางภาพเกิดจากการตกแต่งหรือตัดต่อภาพนั่นเองครับ ช่วงหน้าเตือนภัย ผู้นิยมซื้อสินค้าราคาถูกเพราะคุณอาจเจอสินค้าปลอมทั้งสบู่แชมพูครีมนวดผมที่พบวางขายเกลื่อนตลาดนัด